สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วกับช่อง Just Toy ฮะช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะครับ พอดีว่าผมไปเที่ยวอยู่ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Viver Card Volume 3 นะฮะ ชุดนี้นั่นเองครับ นี่ Supernova นะครับผม ออกใหม่แล้วนะฮะ เป็นฉบับภาษาไทยนะครับผม นี่ เรามาดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดชุดนี้จะมีใครบ้างฮะ ไปดูกันเลยครับ สำหรับ Viver Card ชุด 3 นะฮะที่ออกมานะครับผมเป็น Supernova นะฮะ มี character อยู่ประมาณ 15 character ครับในชุดนี้นะฮะก็จะเป็น Supernova นั่นเองครับโจรสลัดยุคเลวร้ายที่สุดนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันตัวที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกก็จะเป็นเคลมี่นะฮะเงือกตัวนี้นั่นเองนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาบอกว่าเคลมี่เนี่ยอยากจะเป็นดีไซเนอร์นะครับก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของไอ้เจ้าป่าดาวตัวนี้ <laughs> ครับแล้วก็ความสามารถของเคลมี่น่าสนใจมากๆเลยอีกอย่างนึงก็คือเคลมี่ว่ายน้ำเร็วมากๆเลยนะครับนี่โอเคไปตัวต่อไปเลยดีกว่า ปลาปักเป้านี่เขาอายุ33ปีแล้วนะสูง50เซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังมากๆนะครับจะเห็นได้ว่า ในโลกวันพีซเนี่ยต่างใส่ชุดของเขานะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ดาว <laughs> แล้วบ้านของเขาเนี่ยที่อยู่เกาะเงือกก็รวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดูโว ตัวนี้นะครับก็คือตัวใส่หน้ากากที่แบบหน้าตาเหมือนซันจิตัวปลอมอ่ะที่ในใบประกาศจับอ่ะตัวนี้ <laughs> แล้วก็ทำให้เขาโกรธซันจินะแล้วก็ซันจิก็ได้โมหน้าให้ใหม่กลายเป็นหล่อเลย นะครับผมว่าไปตัวต่อไปเลยดีกว่าครับตัวนี้อ่ะทีเด็ดครับก็คือ ชากุยากุนะครับหรือว่ามือ เพื่อนของเลลี่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะประวัติของเขาน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเขาเคยเป็นโจรสลัดโดยที่ถูกไล่ล่าโดยกราฟนะ คือกราฟไล่ล่าเนี่ยคือต้องเป็นโจรสลัดตัวเป้งหรือว่ากลุ่มตัวเป้งๆแน่นอนนะครับแล้วที่ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลิกเป็นโจรสลัดเมื่อ40ปีที่แล้วมันหมายความว่าไง มันหมายความว่ามันตรงกับช่วงเวลากลุ่มล็อกสลายตัวพอดีนั่นหมายความว่าแช็กกี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของล็อกก็ได้นะครับผม เป็นยังไงแถมสนิทกับเลลี่ด้วยนะ เนี่ยคือแบบทีเด็ดมากๆเลยนะครับของแช็กกี้นะครับผมซึ่งอายุของเขาเนี่ยก็คือ64ปีแล้วนะฮะส่วนสูง186เซนติเมตรนะฮะนี่เห็นไหมแล้วก็ความสามารถของเขาที่ทีเด็ดเลยก็คือการรวบรวมข่าวสารในโลกของวันพีซคือจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาแบบรู้หมดถึงขนาดมีเซนส์ในการเดาแบบว่าลูฟี่เนี่ยหลังจากที่เกิดสงครามมาริฟอร์ดใช่ไหมไปหลบซ่อนตัวที่ไหนเขาก็รู้นะคือเก่งมากๆเลยนะครับ ไปที่ตัวต่อไปก็คือคาเปโนแก๊งเบสนะครับอันนี้คือจะเข้าพวกซูเปอร์โนวาละนะ แก๊งเบสก็อายุ42ปีนะสูง166เซนติเมตรนะครับของโปรดคือลูกชิ้นเนื้อกับมะเขือเทศนะฮะค่าหัวล่าสุดก็คือ300ล้านเบอรี่นะครับผมแก๊งเบสเนี่ยคือเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะแล้วก็ชอบให้คนแบบฆ่ากันเองแล้วก็ เก็บผลประโยชน์สุดท้ายเป็นของฉันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วเนี่ยเขารักครอบครัวมากๆนะครับรักลูกน้องมากๆนะแล้วก็พลังก็คือเป็นแบบผลปราสาทเนาะเก่งทั้งรุกและรับนะครับผม ตัวต่อไปก็คือเจวานี่โบนี่นะครับ อายุ 24 ปีนะแล้วเขาวงเล็บด้วยว่าคาดคะเนคือยังไม่ชัวร์ครับ ส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะครับค่าหัว 140 ล้านเบลลี่นะมีความลับเยอะมากๆถึงขั้น mention อย่างนี้เลยนะว่าถ้าเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของเธออาจจะทำให้โลกสั่นคลอน นี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะคือมันมีความหมายค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะครับผมตัวต่อไปบาซิลฮอกกินนะครับพ่อมดหมอผีของเรานั่นเองฮะ อายุ 31 ปีแล้วส่วนสูง 210 เซนติเมตรนะครับผมของชอบคือคุกกี้เสี่ยงทายแล้วก็ viver card เนี่ยจะเปิดเผยเรือของฮอกกินด้วยนะก็จะมีรูปแบบร่างแบบคร่าวๆให้เห็นนะครับผมตัวต่อไปก็เป็นยูทัสคิดหรือว่ากัปตันคิดนั่นเองนะใน viver card เขาก็จะบอกว่าคิดเนี่ยหลังจากที่ 2 ปี time skip นะเขาทำอะไรบ้างก็คืออาละวาดในโลกใหม่เลยเรียกว่าแบบห้าวเป้งมากๆนะครับผมคือสู้กับบิ๊กมัมสู้กับผมแดง แล้วก็มาต่อสู้กับไคโดด้วยนะคือล่าสุดเนาะซึ่งการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาได้รอยบาดแผลแล้วก็เสียแขนไปด้วยนะ ห้าวก็จริงแต่ว่าก็เจ็บตัวเหมือนกันเพราะไปเจอกับโจรสลัดแบบแข็งแกร่งไงโลกใหม่มันแข็งแกร่งนะตัวต่อไปครับ Scatman Apu นะก็อายุ 31 ปีเลย แล้วก็ส่วนสูงประมาณ 256 เซนติเมตรนะครับค่าหัวปัจจุบันก็คือ 350 ล้านเบลลี่นะครับตอนนี้สังกัดกับไคโดเนาะแล้วก็เปิดเผยเรือของอาภูด้วยนะเป็นลักษณะแบบร่างนะก็เป็นแต่ก็เดาได้ว่าเป็นเรือแบบแตรแบบเครื่องดนตรีเนาะ X-Deck ก็เปิดเผยภาพเรือนะครับแต่ว่าดูไม่ค่อยออกว่าเป็นตัวอะไรนะครับ สำหรับ X-Deck นะก็ตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของ X-Deck เนี่ยคือเมื่อก่อนเขาเป็นทหารเรือใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป็นโจรสลัดจริงๆแล้วก็คือเป็น spy นั่นแหละตัวต่อไปอูรุตครับอูรุตนี่โหข้อมูลอายุของเขาเนี่ย47 ปีแล้วนะอายุแล้วก็ส่วนสูงเนี่ย388เซนติเมตรนะครับเกือบ4 เมตรเลยนะส่วนข้อมูลที่เขาบอกไว้นะเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับเขาบอกว่า อูรุตเนี่ยเข้าโลกใหม่ใช่ไหมก็ได้ไปล้มสแน็คคือหนึ่งในขุนพลของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมใช่ไหมครับแล้วก็หนีขึ้นไปบนเกาะท้องฟ้าเขาบอกว่าไออูรุตเนี่ยมันขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ไงการเดินทางการเดินเรือของเขาใช้วิธีอะไรนี่คือทิ้งปมไว้ให้อาจจะเป็นผลปีศาจของเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาใช้เทคนิคการเดินเรืออะไรเนี่ยอันนี้เขาก็ทิ้งปมไว้นะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าปกติเนี่ยคนที่อยู่บนเผาบนท้องฟ้า ไม่ค่อยจะลงมาที่โลกข้างล่างสักเท่าไหร่แต่ว่าอูรุตเนี่ยลงมายังไม่แน่ใจว่าจุดหมายที่แท้จริงหรือเป้าหมายที่แท้จริงของอูรุตเนี่ยคืออะไรนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นคิลเลอร์นะคิลเลอร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ลอทอฟก้าลอนี่ตัวเด็ดนะครับผม ลอนี่ก็ เปิดเผยออกมาเลยนะว่ามีฮาคิเกาะฮาคิสังเกตแต่ไม่มีฮาคิราชันนะครับแล้วตัวต่อไปก็คือเปโปะนะนี่เปโปะก็เผยข้อมูลเยอะเหมือนกันนะครับเราก็จะได้เห็นลูกเรือของโจรสลัดฮาร์ดด้วยนะของโปรดของเปโปะคือน้ำแข็งใสครับแล้วก็เปิดเผยข้อมูลการเจอกันระหว่างรอเปโปะซาจิแพนกวินด้วยนะว่าเป็นยังไงนี่ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือซิลเวอร์เลลี่นั่นเองฮะ ตอนนี้ปัจจุบันอายุ 78 ปีแล้วนะสูง 188 เซนติเมตรครับของโปรดคือขวดต้มนะเงินค่าหัวไม่เปิดเผยครับมีฮาคิราชันฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น character อื่นๆนะก็จะมี กระทิงแล้วก็มีข้อมูลตัวละครของแพนกวินกับซาจิด้วยนะอย่างเช่นแพนกวินเนี่ยเกิดที่ 25 เมษายนนะครับ แล้วก็ซาจิเกิดที่ 7 เมษายนเกิดใกล้ๆกันเลยเนาะ ก็ครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ชุด 3 นะเดี๋ยวเราก็ มาเก็บเข้าแฟ้มของเราเหมือนเดิมนี่เป็นไง นะครับตอนนี้ออกมา 3 ชุดแล้วข้อมูลเด็ดมากๆเลยนะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องการอยากรู้เรื่องของวันพีซเนี่ยก็ควรจะซื้อไว้นะครับอย่างผมเองก็ ชอบนะครับ ก็ซื้อเหมือนกันนะ ก็เก็บใส่แฟ้ม ก็ได้ volume ครบแล้วนี่สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหนาแล้วนะนี่เริ่มหนาแล้วนะดูดิ เยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ